แล้วขอเรื่องอะไรได้บ้างครับ
ขอได้ทุกเรื่อง
ท่านเด่นเรื่องอะไรครับ
พระยมยุคนี้นะ
ครับ
ท่านเป็นโพธิสัตว์นะเด่นทุกเรื่อง โพธิสัตว์เยอะด้วยนะมีบารมีเยอะด้วย ตัวจะขออะไรอ่ะ ตัวอยากได้อะไรอ่ะ
อย่างอย่างถ้าเกิดว่าในในปัจจุบันของที่ท่านมีชีวิตอยู่ก่อนที่ท่านเป็นพญายมราชเนี่ย
ท่านเป็นหมอ
อ่า
รักษาโรคที่โรงโรงพยาบาลไม่รักษาไม่ได้อะ
ครับ
สมัยที่เป็นฆราวาสเนี่ย ท่านเป็นนักธุรกิจ ประวัตินะนะ
ครับ
รู้จักกันนี่แหละ
อืม
นักธุรกิจเสร็จแล้วก็ ไปอ่าน เรื่องฤทธิ์เรื่องอะไรที่สาย สายหลวงปู่มั่นนะ เขาก็เลยมาทำ ทำแบบแผงๆอ่ะมันมัน ของเก่ามันมีอยู่แล้ว พอนั่งปั๊บเขาก็เห็นวิญญาณเลย ญาณผ่านไปผ่านมา ผ่านไปเขาก็กินเบียร์ด้วยสวดมนต์ไปด้วย ภาวนาไปด้วยพุทโธไปด้วยไง อย่างว่านั่นน่ะ ของเก่ามันมีอ่ะปัจจุบันมันก็ดึงดึงออกมาดึงออกมามันก็เห็นเห็นไปเฮ้ยกูบ้าแล้วประมาณนี้แหละ เห็นไปเห็นมาโอ้ไม่หยุดแล้วตอนเนี้ย ไม่หยุดต้องหนีแล้วฮะหนีเข้าป่าไป หนีไปตั้งหลายปีอ่ะ หนีไปฝึกฤทธิ์แหละ เข้าไป เล่นฤทธิ์กันอยู่ที่ป่าหิมพานต์ตั้งหลายปี คิดไปคิดมาไม่ได้ประโยชน์อะไร ก็เลย มาอยู่แม่กลอง มารักษาโรคคน โรค ที่คนรักษาไม่หายนะ เขาเรียกหลวงตาอ้อยย่ามแดง ใช่ไหม หลวงตาย่ามแดงย่ามแดงนะมีรูปหัวเสืออยู่อะ หลวงตาก็ไปประจำไปหาเขาประจำ เพราะเขามาที่ถ้ำ เขามาเอาว่าน มีที่เดียวที่ถ้ำว่านที่เขาต้องการนะ ใช่ไหมเขาต้องมาไง
นั่นแสดงว่าคนที่ป่วยหรือต้องการรักษาโรคเนี่ยอธิษฐานกับพญายมราชได้ใช่ไหม
ไม่นะตอนเขาอยู่เขาผ่าตัดด้วยนะตุ๊
อืม
เขาไม่ได้ผ่าแบบหมอนะ แต่ตุ๊ เป็น ไส้อะไรข้างในเนี่ย เขาจะเอามีดหมอเขานะผ่าข้างหลัง
อืม
ผ่าข้างนอกอ่ะ แต่มันจบข้างใน
อืม
ผ่าข้างนอกนะข้างในมันหายเข้าใจไหม
อืม
มันมี คนสวดมนต์ที่ถ้ำอยู่คนหนึ่งอ่ะ มันชื่ออะไรจำชื่อกันไม่ได้แล้ว มันปวดหลังมาสิบปี ต้องใส่อะไรอ่ะ อ่า ไปไหนต้องใส่ วันนั้นมันติดรถไปกับหลวงตาไปหลวงตาอ๋อย <laughs> ฝังเข็มเขาฝังเข็มได้ด้วยนะ เสียบฝังเข็มชับชับชับ หายฮะ หายจนทั้งทุกทุกวันเนี้ย เอาจริงเรื่องจริงนะ เมื่อก่อนหลวงตาจะไปบ่อย คนป่วยมันจะ ถ้าหลวงตาไปมันพิเศษไงรักษาก่อนได้เลยไง ถ้าไปเองต้องรอคิวไง แล้วจ้องหลวงตาจะไป <laughs> พอไปเสร็จอะเฮ้ยรักษาให้มันหน่อย คิวเลยคิวแรกเลยนะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ไม่รักษาแล้วมัวแต่นั่งคุยกันอยู่นะ
นั้นถ้าอยากเรียนเรื่องของการรักษาเนี่ยท่านจะสอนไหมครับ
เขาไปเรียนมาจากพระองค์หนึ่งนะประวัติเขาอะ ที่เพชรบุรีอะ ที่ป่าละอู อาจารย์เขาไม่เห็นหน้า เห็นแต่จีวรเท้ากับจีวร เขาเรียนไอ้สมุนไพรอะ แล้วไอ้ตัวหนังสือมันก็จะมาจากถ้ำเขาต้องจำได้นะอ่านแต่ถ้าขี้เกียจอ่านมันก็หนังสือมันก็ไม่ไม่ไปไหน <laughs> อยู่งั้นนะ ทีนี้อย่างว่านะ คนมีฤทธิ์นะนะ มันก็เบื่อหนีดีกว่าว่าโดดลงมันจะโดดลงถ้ำอ่ะ หงายหลังหงายท้องเลย มันมีเหมือนกระจกอ่ะ <laughs> หัวปูดเลย จำเป็นต้องนั่งเรียนจนจบ พอเรียนจบแล้วโดนถีบลงถ้ำอีก เลยไม่รู้ว่าองค์นั้นเป็นใครเลย ประมาณนั้นแหละ คงก็เกี่ยวพันกับเขานั่นแหละ พูดถึง เมื่อก่อนเนี่ย เวลาไปไปหาพวกถึงบอกอยากตามไปนะ เขาจะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟัง บอกฤทธิ์เนี่ยมัน ใครก็ฝึกได้ท่านบอก แต่มันมีประโยชน์น้อย เอาเลยมา รักษาโรคแล้วก็มาสร้างวัดทุ่งเศรษฐีไง มันก็เลยได้แค่นั้น เลยไปก่อนเลย <laughs> ไม่ทัน รู้งี้ออกมาตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นถ้าคนที่บูชาเหรียญพญายมราชไปเนี่ย เขาใส่อย่างเดียวเนี่ยท่านจะมาปรับธาตุไหมครับ
เวลาเขาป่วยตรงไหนแล้วก็เอาเหรียญไปปะตรงนั้น
อ๋อเอาไปปัก
ใช่เอาไปวางตรงนั้นไง
อ๋อ
แล้วก็อธิษฐานให้ท่านมารักษา อธิษฐานแล้วก็ต้องสวดมนต์นะ เขาต้องการให้เราสวดมนต์นะ คล้ายๆหลวงพ่อนั่นแหละ
ครับ
เวลาอธิษฐานขออะไรท่านต้องสวดมนต์ ถ้าเขาไม่เอาอะไรให้สวดมนต์ให้เขาอ่ะ
ครับ แล้วถ้ามีแล้วเนี่ยจะปิดอบายภูมิไหมครับ
ไม่ได้ คนจะปิดอบายภูมิได้ต้องเข้าถึงไตรสรณาคม ตู้ต้องเข้าใจนะว่าคนที่ปิดอบายภูมิได้เนี่ยจิตมันต้องอยู่ในบุญนะตู้ คนที่อยู่ในบุญได้เนี่ยมันก็ต้องคิดถึงพระบ่อยๆมันต้องสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยใช่ พระหลวงพ่อท่านสอนเวลานอนเนี่ยต้องนั่งคุกเข่าแล้วก็มองภาพพระ มองภาพ มองสบายนะ แล้วก็ถวายชีวิตไง พุทธังชีวิตังเมปูเชมินั่นแหละ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิถวายชีวิตเลย แล้วก็กราบช่วงกราบมันก็ต้องหลับตาหลับตาภาพมันก็เข้าที่ใจเรา ใช่ไหม ดวงตามันเป็นหน้าต่างของดวงใจไง มันก็กราบทุกวันนะ ก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอน ลองคิดดูดิตุ กลัวจะตายอ่ะ มองภาพพระไม่มีความรู้สึกเป็นไปได้ยังไงเรา เป็นไปไม่ได้ ถ้าตั้งใจกราบจริงๆอ่ะ ตั้งใจกราบตั้งใจมองจริงๆอ่ะ ตามันก็เข้าไปที่ใจอยู่แล้วใช่ไหมมันมีความรู้สึกค่อยๆรู้สึก ใช่ไหมล่ะเวลาตู้มองทางโลกน่ะทำไมรู้สึกเลยอ่ะ เพราะมันชินไง เวลามองพระพระเนี่ย ทำไมมองแล้วก็เอานี่ก็คือพระ <laughs> พุทธรูป หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูอะไรเนี่ย ถ้ารู้จักถ้าไม่รู้จักก็แล้วไป แต่ถ้าต้องมองบ่อยๆนะถวายชีวิตบ่อยๆตู้ต้องมีความรู้สึกสิ บางทีท่านก็ยิ้ม ยิ้มทุกองค์เลย ปูนนี่แหละ ที่ถ้ำแม่ชีประจำเลย หวยใกล้ออกก็ไปนั่งกราบหลวงปู่แล้ว <coughs> หลวงปู่ไม่มีตังค์แล้ว ถ้าหลวงพ่อใคร ยักคิ้วเมื่อไหร่นะถูกมาแล้วนะหวยอะ ซื้อตัวอะไรก็ถูก ยักคิ้วรูปนี่ละยักคิ้วอ่ะทุก อาจจะงงนะ รูปมันไม่ยักคิ้วหรอก แต่นามธรรมความรู้สึกจิตเราสัมผัส ใช่ไหม จริงๆในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ถ้าฝึกดีๆนะ ฝึกจริงๆเลยนะ ใช้เวลาสี่ห้าปีเนี่ย ทุกอยากรวยก็ได้ จริงนะ หลวงตาเชื่อนะฮะ ท่านบอกเองอยู่กับพระ เองสวดมนต์อย่างที่ข้าบอกเลยนะ ห้าปี สิบปี แล้วเองดูคนรุ่นเดียวกันนะ เองจะรู้สึกเลย มันแก่กว่าเราแน่นอน เพราะ ตอนที่หลวงตาทำงานเนี่ย ฟองสบู่กำลังโอ้โห ที่ดินก็แพงเงินเดือนก็เยอะโบนัสก็เยอะใช่ไหม โหกินเที่ยวตุ แต่หลวงตาลาออก มันยังว่าบ้าเลยไอ้มึงบ้าแล้วมึงลาออก บอกกูไม่บ้าหรอก หลวงพ่อบอกกูรวยในอนาคต มันก็ไม่เชื่ออีกละหลวงพ่อท่านบอกว่า แก่ช้าแน่นอน แก่ช้าโลกน้อยอายุยืน อยากรวยก็ได้ท่านบอก แต่เองต้องอยู่ อย่าไปทางโลกนาน ใช้เวลาไม่นาน หลวงตาปิดสนิทเลย หนีหมดเลย หนี คำว่าหนีอ่ะ เนี่ยอย่างตู้หนีมาเนี่ยอย่างนั้นนะ อย่างเด็กมันหนีมาเนี่ยหนีจากพ่อแม่นะ ใช่ไหมไม่ได้โดนบังคับมาเนี่ยมาเอง ใช่ไหม นั่นนะมาเอง บอกแม่บอกจะไปอยู่วัดเลยไม่เรียนหนังสือ สงสัยจะฟังหลวงตานะเนี่ย ฟังหรือเปล่า บอกไม่ต้องเรียน <laughs> ไม่ใช่มาอยู่วัดแล้วไม่ฝึกน้อย <laughs> ไม่ฝึกก็ไม่ได้อะ ต้องฝึก มันต้องแก่ใช่ไหมตุ ถ้าไม่ฝึกแก่จะกินอะไรอ่ะ อ้าวไม่มีความรู้พิเศษอะไร เสร็จเลย ตายยังเขียด <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้นะ <laughs> แล้วตู้จะสึกไหมล่ะ
ศึกษาธรรมะครับ
ไม่แน่ใช่ไหม
เราอยู่วันต่อวันครับ
ดูหลายๆองค์ ที่วัดมีอยู่ห้าสิบองค์ประมาณนี้แหละ คงไม่เหลือแล้วมั้ง เหลือมั่งอะ ใช่ไหม อย่าลืมวัตถุนี่มันไม่ธรรมดาในยุคนี้ตุ โอ้โหไปแล้วติดยาวเลยนะ <laughs> ฆ่ากันเลยนะตุ ยุคนี้เห็นไหม ทั้งโกงทั้งฆ่าทั้งด่าทั้งโอ้โห ทั่วโลกเลยอ่ะ เพราะวัตถุแท้ๆแล้วทุกคนน่ะ ก็เอาไปไม่ได้สักคน ตายเกลี้ยง ตายเอาไปไม่ได้ <laughs> เขาไม่รู้ไง ถ้าเขารู้อย่างหลวงตานะเขาหนีมาแล้ว หนีมาอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาอยู่เนี่ยวังเหนือเนี่ยมากินนอนสวดมนต์เนี่ย เนี่ยทนเนี่ยทน ทนอยู่ ไม่มีใครว่าใครหรอก จะไปหาเรื่องกันแล้วกัน เฉพาะเรื่องตัวเองก็แย่อยู่แล้วจะมาหาเรื่องคนอื่น บันทึกบุญไป จิตมีบุญคนมีบุญ จิตมีบุญธาตุ ก็ปกติ เป็นโรคก็หายเร็ว เชื่อสิ จริงเรื่องจริงนะเนี่ย ทนหน่อยแค่นั้นเองนะ ทุกอย่างมันต้องทนอยู่แล้วตุ๊ ตุ๊ไปจีบสาวจีบหนุ่มตุ๊ต้องทนใช่ไหมล่ะเออ ทนสวดมนต์ไม่ได้ก็แย่แล้วล่ะ ที่ร้องเพลงทำไมร้องได้ทั้งวันทั้งคืนใช่ไหม มาสวดมนต์เนี่ย ชั่วโมงเดียวก็บิดไปบิดมาแล้วทนเอาหน่อยดิเขาชั่วโมงเดียว
กรรมฐาน
โลกวิญญาณ ทุกข์กว่าโลกมนุษย์นะ จริงนะท่านถ้างั้นหลวงตาไม่ไม่มาหรอก ทุกข์จริงๆทุก อารมณ์มัน โอ้ถ้าคิดถึงบุญได้ก็โอเคแล้วเวลาตายอะ ถ้าคิดไม่ได้เนี่ยลำบากหน่อยฮะ
อืม
มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ไง ลำบากครับโลกวิญญาณลำบากจริง
คำว่าคำว่าทนเนี่ยคือต้องใจ ใช้ใจในการ อดทนทำความดี
อดทนนะอดทนนะขี้เกียจก็สวดขยันก็ต้องสวดไง
อ่า
เขาไม่ให้ตู้ทำอะไร
อืม
ให้กินนอนสวดมนต์ไง
อืม
ขี้เกียจนั่งก็นอนดิเขาไม่ว่าอะไรเนี่ย คนแก่ๆเขาก็นอนกันทั้งนั้นแหละ
อืม
เวลาคนตายเขานอนหรือก็นั่งเอา
นอนครับ
อ่ะก็นอนไง
อ๋อ
เออ
เขาบอกว่านอนนอนสวดแล้วมันไม่สุภาพอะครับ
นอนสวดไปดิ อ่ะโหเวลาตายสุภาพไหมนะนอนตายอ่ะ
อ๋อไม่สุภาพ
จะไปเชื่อเขา
อ๋อ
มันต้องสภาพของความเป็นจริง
อืม
อย่าไปมีกฎระเบียบมาก อืมอย่ามีท่ามากท่านบอก มันฝึกที่จิต แต่ต้องอาศัยธาตุด้วยไง เอามันสบายๆนั่นแหละ
ค่ะ
อารมณ์สบายจะไปนั่งทน
อย่าไปนั่ง
หลวงตาไม่เคยนั่งทนจริงๆหลวงตายังอธิบายเรื่องฝันไงใช่ไหมตอนที่อยู่ถ้ำหลายปีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอนส่วนใหญ่นอนณก็
อืม
ไปแล้วมันก็ไปแล้วไปเทศมั่ง ไปแผ่เมตตามั่ง ไปส่งวิญญาณมั่งโอ้
อืม
ลืมตาขึ้นก็สว่างแล้ว พอออกมาเขาก็เอาข้าวมาให้กินแล้ว
ครับ
ยาวขนาดนั้นนะนอนน่ะ
อืม
มันฝันไปไง
อืม
ฝันไป บันทึกบุญนะแล้วมันชัดด้วยนะ
อืม
ใช่ไหม วันไหนนะ หายไปเลย ไม่ฝงไม่ฝันอะไรทั้งสิ้น แสดงว่าพักแล้ว
ครับ
จิตไม่บันทึกคือจิตพัก
อืม
สดชื่นนะวันนั้นอ่ะ
อืม
นั่งยิ้มในถ้ำสบายอ่ะสวดมนต์ไปเดินไปเดินมานะสวดไปสวดมา สบายนะ
อืม อืม
ถ้าตู้ไม่ทำไม่มีเครื่องอยู่แน่นอนนะ
ครับ
ดิ้นแน่นอนนะ
อืม
มีคนหลายหลายองค์ดิ้นนะ จะสึกดีไม่สึกดีจะไปไม่ไปดี ถ้าเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์เข้าใจเรื่องกรรมไม่มีใครสึก
อืม
เข้าใจจริงๆนะนะเชื่อจริงๆนะนะไม่มีใครสึกหรอก
ครับ
เพราะภพชาติเนี้ย พระเจ้าองค์ปัจจุบันร้อยปี ร้อยปีสี่หมื่นวันวันยี่สิบสี่ชั่วโมง ตัวอยู่จะกี่วันเอา
น่าจะ
นับไปนับมาเนี่ยถึงหมื่นหรือสองหมื่นวันไหม
ครับอาจจะถึง
วันนี้ก็ไปแล้วล่ะ อย่างหลวงพ่อเนี่ยไม่กี่วันหรอก
อือฮึๆ
ใช่ไหมถึงหมื่นวันไม่เอาเอออย่างหลวงตาไม่ถึงหมื่นวันน่ะ
ครับ
ห้าพันวันยังเต็มที่แล้วล่ะ เนี่ยมันจะลดลงแล้วนะสามพันวันสองพันวันอย่างมันเท่าสองวันนะครับเหมือนกันนั่นนะเท่านั้นนะ
ครับ
แน่นอนไปแน่นอนแล้วนะ ไปแล้วอยู่กูกูจะไปไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
ถ้าไม่ฝึกอ่ะ
อืม
เออถ้าเข้าใจในโลกวิญญาณจริงๆไม่มีใครฝึกหรอก
อืม
เพราะนั้นที่ที่หลวงพ่อท่านให้ทำจี ท่านให้มา ให้คนมาฝึกเตรียมตัวตายเข้าใจไหม
อืม
เรื่องข้อวัดทั้งนั้นอย่าไปสนใจ
อืม
สนใจกินนอนสวดมนต์อย่างเดียว
อืม ครับ
จริง เรื่องจริงเลยนะเพราะหลวงตาทำมาแล้วไง
อืม
ขี้เกียจกันนอนนะไม่คุยนอนนอนสวดแล้วหลับ มันไปเองตุ๊
ครับ
มันไปสวดมนต์เองไปเผลอๆไปเรียนอาคมด้วย
อืม
ถ้าคนเคยเคยเรียนมาในอดีตไปเรียนฮะ
อืม
จริง
ครับ
หลวงตาบอกหลายคนละ บางคนชอบอาคมเนี่ยโอ้ลองนอนนอนหลับไปฮะ เดี๋ยวอดีตมันก็มาแล้วเพราะปัจจุบันมันมาจากอดีต
อืม
ใช่ไหมเหมือนผัวเมียด่ากันเนี่ยด่ากับอดีตมาเลยฟับ ห้านาทีเกี้ยงตั้งแต่เจอกัน <laughs> จริงไหมทุกปัจจุบันสำคัญนะตัว ถ้าเราฝึกไว้เนี่ยนะ ค่อยๆฝึก ไม่ต้องรีบหรอกนะ
อืม
แต่อย่าหนี
อืม
ไม่ต้องรีบหรอกท่านบอกแต่อย่าหนีจากพระ
ครับ
ไม่ใช่มานั่งสวดมนต์แล้วเลิกสวดกูก็หนีนะไม่ใช่ เดินไปก็สวดมนต์ไปด้วยไงก็แผ่ไปด้วยพิจารณาไปด้วยเอ๊ะ
อืม
เมื่อไหร่จะตายวะอะไรประมาณเนี้ยอายุแค่เนี้ยมีความรู้สึกยังไงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
สวดมนต์มั่งแผ่เมตตามั่งโมทนาบุญบันทึกบุญไป พิจารณาไปเอ๊ะมาอยู่ทำไมวังเหนือเนี่ย
อืม
<laughs> อยู่แล้วดีไหมอะไรประมาณเนี้ย ก็วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้ไง เดี๋ยวก็หมดวันแล้ว อืมขี้เกียจก็นอน อยากนอนเต็นท์ก็นอนอยากนอนห้องแอร์ก็นอนเปิดได้ทั้งวันแอร์ ปิดหรือเปล่าแอร์ ฮะ เฮ้ยไม่ต้องปิดเปิดเลย ใครร้อนก็มาเปิดเลยเอาบริการประทับใจไงทำไมฮะ ที่นี่ยังน้อยในแอร์เนี่ย ยังงามแอร์กี่ตัว โอ้ตัวใหญ่กว่านี้ ไม่ได้เปิดเลยมีคนจ่ายค่าแอร์ คนจ่ายออกไปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> อ้าวเขาได้บุญนะใช่ไหมเออนอนนอนขี้เกียจกันนอน หลับไปสวดแล้วก็หลับมันก็ฝันนะ ฝันไปกับพระ แค่นี้ก็อารมณ์ดีแล้วล่ะ เนี่ยเราต้องการทรงอารมณ์ให้ดีไง มันไปพูดมากไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเลยไปนู่นเลยไปนี่ อันตราย ใช่ไหม หลวงพ่อท่านเน้นอย่าไปว่าใคร เพราะคนมันต้องเวียนว่ายตายเกิดต้องไปเจอกันในอนาคต ไม่หนีไปไหนนะสามโลกธาตุในตุ เพราะนั้นฝากความดีไว้ ว่าหลวงพ่อถึงบอกว่าเองไปไหนเองฝากความดีไว้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่อยู่ที่ถ้ำหลวงตายังคิดเลย ตอนที่ท่านสอนไว้นะ ท่านบอกชาตินี้ เองคง หลอกคนมาสวดมนต์คงยากท่านบอก <laughs> เพราะคนในยุคนี้มันติดวัตถุ วัตถุมันเจริญท่านบอกจะให้เขามานั่งสวดมนต์ให้รู้เนี่ยคงยาก แล้วจะเองถ้าเองจะสร้าง วัดสร้างวาสร้างสาธารณประโยชน์เต็มแผ่นดินเนี่ย มันก็สองพันปีมันก็มันก็ล้างแล้วท่านบอก แต่ท่านเองสร้างวิญญาณกับโลกวิญญาณ สร้างบารมีกับโลกวิญญาณท่านว่า เองไปไหนเองก็นึกถึงข้านึกถึงจักรพรรดิแล้วก็แผ่เขา แผ่เข้าไปไปตามกรรมของเขาอ่ะหลวงตาออกจากถ้ำหลวงตาถึงไม่อยู่ไป ไปทั่วประเทศไทย จังหวัดไหนไม่ไปไม่มี ไปหมดโรงพยาบาลทุกจังหวัดไปหมดเลย แต่อำเภอไม่ได้ไปนะ <laughs> เฉพาะจังหวัด นู่นนะตายนู่นนะ ช่วงหลังนี่เพ่นออกไปนอกประเทศต่อ วิญญาณล้วนๆเลยตุ มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปกับเราอีกนานยาวนานฮะ เพราะฉะนั้นสังเกตดูอะหลวงตาไม่เคยปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยอะไรเลยใช่ไหม หลวงตา มีความคิด นี่คิดเองนะ ปลาถ้าเราไปปล่อยมัน กว่ามันจะมาช่วยเราได้เนี่ย มันคงเกิดเป็นมนุษย์นู่นแหละ ใช้เวลากี่ชาติมันจะมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เลยไม่ค่อยไป ส่วนใหญ่เป็นในโลกของวิญญาณ โอ้ ที่ไหนมีอุบัติเหตุไปที่นั่นน่ะ ขนาดแถว ที่ไหนอ่ะสุขุมวิทตอน ไอ้ไอ้กากาอะไรนั่นน่ะ วันแรกวันสองหลวงตาโผล่เลยรู้เปล่านะ ตอนนั้นกำลังฟิตเลยฮะ <laughs> วันแรกเขา มีอุบัติเหตุวันสองหลวงตาก็ไปเลยกินยังมีเลยตุ๊แต่ไม่ได้ลงจากรถนะ เดี๋ยวเขาจะมองเอ้ยพระองค์นี้มาทำไมวะเนี่ย ให้อยู่รถนะ วัด สนุกฮะเมื่อก่อนเนี่ยพูดถึง เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่นะ ไปดูพาลุงพี่ไปดูว่า ตรงไหนมนุษย์ทำอะไรไว้อะไรไว้เนี่ย ใช่ไหม ไปอีกไหม
อย่างอย่างการสัพเพอะครับเคยดูภาพจากมือถือ เห็นคน เกิดอุบัติเหตุตายเนี่ยนะครับแล้วสัพเพไปพอสัพเพไปปุ๊บมันมีกลิ่นคาวเลือดเลยอะครับ
ถูก
เขามา
รูปรสกลิ่นเสียง มาหมดละ
อืม
เสียงควร เสียง เวทนาแล้วก็ กลิ่น
อืม อ่ะ
มันไป โลกธาตุเนี่ย
อ่า
ชิดกันมาแล้วนะฮะ
อืม
ยิ่งวิญญาณเนี่ยพอคิดแล้วมาเลย แต่แต่มนุษย์อย่างเราเนี่ยถ้าคิดไป
อืม
กรุงเทพเนี่ยคิดได้นะ <laughs> แต่มันไปไม่ได้
อ๋อ
มันต้องนั่งเครื่องบินหรือนั่งรถไป <laughs> เห็นเห็นอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้
อืม
แผ่ได้
อ่า
ใช่ไหมล่ะเออเพราะมันยังมีรูปอยู่ไง คนมีรูปมีนาม
ครับ
คนตายมีแต่นามไม่มีรูป
อืม อืม
ทำไมเขาจะไม่มามาไม่ได้
อืม
ลักษณะการตายถ้าฝึกจริงๆเห็นภาพด้วย
อืม
ภาพเขาตายอย่างนี้ลักษณะเงี้ย นี่คือในโลกของวิญญาณไง
อืม
จริงๆในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมันเกี่ยวเรื่องนี้โดยตรงอะ
อืม
หลวงตาถึงไม่ค่อยรับนิมนต์ไปไหนอะ
อืม
หลวงตาเป็นพระที่ หายากนะตุ คนธรรมดา <laughs> นิมนต์ยากว่าเถอะ <laughs> นิมนต์ไม่ไป <laughs> นิมนต์ยากหาตัวยาก วันนี้โผล่ไปไหนก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะโผล่ไปไหนยังไม่รู้นะเนี่ย เมื่อกี้ก็ยังถามว่าจะมาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เราไม่มาเขาก็แจกได้นะตุเออ ฉันไม่ต้อง ผ่านเราด้วยล่ะ ไหนๆจะแจกแล้ววะนะเออเราไม่อยู่ก็แจกไว้ดิ จริงไหมตุ เอามีอะไรถาม
ครับ อย่างเราเกิดมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีกรรมที่ตามมา
ถูก
แล้วเราสามารถใช้กรรมในความฝันได้ไหมครับ
ได้
ต้องอธิษฐานยังไงครับ
ไม่ต้องอธิษฐานนะสวดมนต์นี่แหละ ถ้าตุสวดมนต์ไปเรื่อยๆหลายปียังฝันร้ายอยู่ แสดงว่าใช่ในความฝันนะ ตุรู้เลยแหละ จิตสุดท้ายอ่ะก่อนที่ตุจะหลับ เพราะปกติคนเนี่ยหลับไม่รู้หรอกหลับเมื่อไหร่
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ด้วยจะฝันหรือเปล่า
อืม
เกิดฝันร้าย ใช่ ไปรับเศษของกรรมมันเป็นเศษนะฮะ ทุกวันนี้ตุมารับเศษกรรมนะเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่กรรมจริงๆเนี่ยที่เขาเนี่ยอยากดีมีโจรเศษทั้งนั้นแหละ แล้วทำไม
ครับ
เออพอตายแล้วเนี่ยก็ไปรับกรรมนั้นตรงๆทั้งดีหรือไม่ดีแล้วก็มาเกิดใหม่มารับเศษใหม่ <laughs> แล้วก็ทำใหม่ ตามสภาพที่เกิดตามสังคมตามนั่นแหละ อย่าตกภูมิกันแล้วกัน สำคัญที่สุดอะ ถ้าตกแล้วก็ ลำบากนะ ตกภูมิเนี่ยคนเยอะเลยเนี่ย รวยๆนะตกภูมิเยอะเลย นะตกภูมิพวกนี้ตกภูมิ ตายแล้วเนี่ยไปไหนไม่รู้เลย จริงไหมตุ๊ตกไหม
ตกครับ
โอ้โห สงสารเลยอะ รวยล้นฟ้า มันตกภูมิแน่นอนเลย บางคนความดีมันก็ไม่ทำ แถมด่าพระอีกนะ
ครับ
ใช่ไหมเออบางคนแถมบอกโอ้พุทธรูปอย่าไป สร้างวัตถุติดวัตถุเขาไม่เข้าใจเรื่องวัตถุ ถ้าเข้าใจเรื่องวัตถุเนี่ยโอ้โหเขาจะ วัตถุเนี่ยคือพระไตรปิฎกล้วนๆเลยเนี่ยวัตถุเนี่ยเนี่ย ใช่ไหมโจเอออย่างเราเรียนเนี่ยเราพอรู้อ่ะ อย่างรูปหลวงปู่เนี่ย รูปหลวงพ่อเนี่ยก็คือสื่อบารมีท่านนะ รูปจักรพรรดิเนี่ย ก็คือสื่อบารมีของจักรพรรดิทุกองค์เลยอ่ะ อ่าสามารถจะเรียนในรูปนะพระเนี่ย มีรูปมีนามไง ไม่ต้องไปอ่านแล้วหนังสือ แค่สวดมนต์เนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกแล้ว ใช่ไหมล่ะ เพียงแต่เปลี่ยนจากความรู้สึกทางโลกมา ความรู้สึกทางโลกอ่ะ ตู้อัดมาตั้งแต่บันทึกมันจะจำความได้แล้วอ่ะ ใช่ไหมล่ะ รูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกายเออ โลกล้วนๆเลยเรียนเนี่ย เด็กนี่ไม่เรียน โชคดี ตายแล้วก็ไปไม่ได้นะ เพราะโลกไง แต่ที่เรียนธรรมะเนี่ยรู้รู้ก็ทั้งวันตายด้วย ถ้าเด็กเอาจริงเอาจังเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยนะพูดถึงมันอยู่ที่ผู้ปกครอง จะฝึกให้หรือเปล่าประมาณนี้นะ